มัน <coughs> ก๊อปปี้ก๊อปปี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มา come on come on come on let's go let's go เนี่ยพวกมึงเป็นอย่างนี้ เนี่ย พวกมึง เงี้ยเนี่ยโอ้โห กูเหลือเชื่อ moment ของกูไปแล้วเนี่ยเพราะพวกมึงกดเล่น เฮียโอ้โหเนี่ยเป็นไงพวกมึงแม่งเสียใจว่ะ โอ้โหแต่นี่จะได้เป็น moment อะไรกันนี้เพราะมึงดึงกูลงทำไมนี้โคตรแย่โอ้ดู โอ้ โอ้ งอนกูปิดไลฟ์นะ โอ้ไม่ กดอะไรกันนี้ โอ้ ไม่โพสแล้วเสียลม โอ้ ดูยางต่อดีกว่าเฮ้ย